โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Pirate Warriors สี่ และตอนนี้เราอยู่กับตัวละครอย่าง Monkey D. Luffy โอ้ยลิ้นพันกันขอใหม่ Monkey D. Luffy ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปยังไงเราเออหวดเลยแล้วกัน หวดเลยแล้วกัน ฮึบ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 อันนี้ก็เป็นชุด ชุดเหมาะกับสถานที่พอดีเลย เดดโรซ่ายังไงล่ะ เอ้ย คุซันเหรอ คุซันเหรอ เอ็งในอนิเมะ เอ็งจับปู่ข้าไว้ใช่ไหม มาเอาคืนให้ปู่เว้ย อย่างนี้ก็ต้องเกียร์ซี บอลแมน โดนไปหน่อยเปล่า โดนไปหน่อยเปล่าคุซัน คุซัน อืมชาร์จจนคิงคองกันยางยืด เฮ้ย ไม่สะเทือนเลย มันเป็นสายโลเกีย มันนี่ต้องตีให้เกาะมันแตก เอาเกาะแตกแล้ว เกาะแตกแล้วก็โดนไปดิ หมัดปืน โอ้ย ไม่โดนเลย แตก อย่างนี้ก็ นี่ เจ็ตคาวาลิน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 อ้าว โดนไปดิ โดนไป ท่าอะไรไม่รู้ เออ คองกันอย่างเดียวผมอะท่าอะไรไม่รู้ ยัด ยัดไปคองกันอีกแล้ว เจ็ตคาวาลิน เฮ้ย ตายสักทีดิ เออ กลับร่างเดิมมา เก็บไว้ เก็บไว้ใช้คนอื่นบ้าง ฮึบ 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 คอมโบ คอมจอย เออ ก็ยัดไปดี แตก แตกพ่ายบอกเลย แตกพ่าย แตกพ่าย ฮึบ ฮึบ โอ้ ลูฟี่ ไม่ได้เล่นนานละ มันคอมโบไงวะ หนึ่ง สอง สาม เออ โอ้ย นี่ คอมโบนี้บอกเลยว่า เก็บเรียบ คอมโบเนี่ย แล้วก็ เฮ้ย ฮาคิราชันยังไงล่ะ เออ เป็นไง จะเป็นราชาโจรสลัดก็ต้องใช้ฮาคิราชันได้ แล้วก็มัดคนยักษ์อย่างยืด ใคร มาดิ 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 ไม่กักท่าอยู่แล้ว ไล่สุด เออ ล่วงหนึ่ง เฮ้ย ตรงนู้นมี ระดับบอส อ้าว โคบี้อย่างนั้นเหรอ ไอ้ผลตัวถ่วง ผลแล้ว ผลพละพละอ่ะ เพราะมึงปลูกกูเลย โดนแทงเลย โดนจับตัวได้ ไปช่วยมึงเนี่ย ไอ้ผลพละพละ อืมอืม ไม่ต้องทำอะไรมากเลย สเน็กแมนต่อยรัวๆ บอกเลยว่าลูฟี่ร่างนี้นี่ สเน็กแมนยังโหด ผมบอกเลย ต่อยโหดมากเนี่ย ดูดิ ต่อยไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แค่ แค่ skill ต่อย skill อย่างเนี้ย อย่างเดียวอ่ะ ตายบอกเลย เถื่อนมาก เนี่ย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 ไปล็อกเป้าแล้วแล้วก็ skill สักหน่อยแล้วกัน นี่ไพทอน นี่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไพทอนคิงคอบา เอออันนี้ยำตีรวมมิตรเอสเหรอ แล้วก็หมัดอะไรไม่รู้ควงสว่านยังยืดมั้ง เออ เป็นไง แล้วลูฟี่เอาเอสเกียร์สี่เบลแมนมานี่ มาเลยมาเลยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอสแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ ขอตั้งหลักก่อนได้ปะล่ะโอ้โหรวมหมัดว่ะ กดอะไรวะเนี่ย กดอะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสามนี่ปะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลยมันบังคับยากกับลูฟี่อะร่างเนี่ย ไม่ใช่แค่ร่างนี้นะเกียร์ห้าก็บังคับยากโอ้โหตากล้องตากล้องทำงานไม่ดีเลยว่ะตัดเงินเดือนเนี่ย เออเจ็ตคาวาลินแล้วก็มัดอุ้ย สวนสวนเหรอเอสสวนเหรอสวนเหรอ สวนเหรอเอาท่านี้ไปกินบาซูก้าอะไรก็ไม่รู้ อย่าว่าผมเลยนะผมไม่ค่อยจำท่าเท่าไหร่ โอ้ยเดี๋ยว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 ตากล้องกลับก่อนกลับก่อนมันบังคับยากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอส เออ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  ยัดไปซาโบเดี๋ยวก่อนไอพี่บ้าสองคนเลยเหรอไอพี่บ้าฮาคิราชันไม่โดนใครเลยเฮ้ยเอสอย่าพึ่ง มันใช้อีกแล้วมันใช้ ระเบิดพลังผลปีศาจอีกแล้วโอ้โหแล้วผลปีศาจไฟคู่เลยไง กูจะต่อยใครดีเนี่ยกูจะต่อยใครโดนบ้างไหมเนี่ย จะหวดด้วยหมัด เกียร์สามเลยหมัดคนยักษ์ยังยืดอุ้ยโหดูดิดูดิ โอ้โห นี่น้องชายนะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวต่อยไม่โดนเลยโอ้โห ไปแล้วกูไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว มาเกียวเกียร์สี่ บอลแมน อืมอืมอืม อืมชาร์จก่อนชาร์จ ชาร์จเอาหนักไงเอาหนักไง เอสเอส เอสต่อยมันไม่เข้าเกาะมันยังไม่แตกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มึงโดน โดนไปบ้างดิโอ้โหไม่โดนเลยเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆพี่ชายพี่ชายทั้งสอง ต่อยแม่ง เอา ต้องโดนสักท่าเออโดนแล้วเฮ้ยซาโบซาโบซาโบอืมอืมอืม ต่อยแม่ง โดนไหมโดนโอเคแตก เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเลย เฮ้ยใครอ่ะอ้าว ตัวใหญ่แต่เสียงเล็กใช่ไหมพีก้า โดนไปดิแปซิฟิต้าก็อยู่เว้ย เออเน้นๆนี่บอกเลยว่าเน้นๆสะใจของจริงมันคือแบบนี้เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยต่อยไปดิ รัวหมัดปะล่ะ แม่งอย่างแข็งเลยแปซิฟิต้า ฮาคิราชัน แข็งจังวะเยอะซีสเน็กแมน โดนไปดิโดนไปดิไหนวะไหนอะตะกล้องเอ้าเป็นพวกเราซะละ เออเดี๋ยวนะผมต้องไป หาจุดแดงๆใหญ่ๆคือใครอะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะเจอละเอาลูฟี่เหมือนกันอ่ะเฮ้ย ไอตัวปลอม ไอตัวปลอมตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงต้องแปลงร่างเป็นเกียร์สี่ได้เข้าใจเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวปลอมเหรอตัวปลอมเหรอรัวรัวบอกเลยรัวรัวหมัด ถ้าไม่แปลงร่างงั้นก็ล้มไปคุยกับรากมะม่วง เออไม่ตายเหรอ เอาไปคิงคอบรา โอ้โหไม่โดนเลยว่าวว่าวเลยจังหวะนี้ ยำตีนไป ยำตีนรวมมิตรเมื่อกี้เห็นปู มันจะเห็นปู ปู ฉันมาแล้วปู เออ ไม่มี skill โอ้ยโอ้ ย้อนก่อนย้อนก่อน อยากหวดกะอะไคนุไง ได้ข่าวว่าเถื่อนนะ อืมเคลียร์ก่อนเคลียร์ เก็บเก็บ skill นะ เคลียร์ลูกกระจอกเพื่อเก็บ skill ถ้าไม่ตาย ไปไหนเนี่ยไคนุเนี่ย จะรีบไปไหนแล้วมามีเรื่องกันหน่อยสิ มามีเรื่องกันหน่อยสิอะไคนุ ไหนวะ โอ้วิ่งไปนู่นแล้วกลัวเหรอกลัวเหรอฮะถามจริง กลัวเหรอ โอ้ยวิ่งอย่างไว เดี๋ยวก่อนไอ้สอง เฮ้ยมันมามันไปหาปู่อ่ะ มันก็หาขี้ราชัน เกียร์สาม บาซูก้าคนยักษ์อย่างยืดเป็นไงโอ้โหปิวเลยเป็นไงล่ะ เกียร์สี่ บอลแมน มาดิมาดิโอ้ยโอ้โหโดนอะไรอ่ะโดนอะไรเดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยว ลูฟี่ร่างนี้มันลอยอ่ะผมไม่ชอบเลย มันเล่นยากอ่ะเนี่ยดูดิโอ้ เดี๋ยว มองไม่เห็นเว้ย เอาไปมัดคองกัน เอ้ยต่อยขอหมัดเดียวมองไม่เห็นเลยเฮ้ยเออเออเอาแตกเฉยโอ้ การ์ดแตกแล้วจบเลยอ่ะ โอ้ยอุตส่าห์จะวัดกันเท่าไหร่ใครนุ เฮ้ยโอเคสำหรับลูฟี่ก็มีประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ